อ้าวล่ะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็พบกับผม Bitonger อีกนะนะฮะ ใน Final Fantasy หก Advance นะฮะ เย่วันนี้เราก็มากันแต่เช้าเลยนะฮะ อาจจะได้ยินเสียงนกร้องบ้างนะฮะ เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงเช้าวันใหม่นะฮะ เย่แล้ววันนี้เราจะมาเริ่มต้นการผจญภัยกันต่อนะฮะ หลังจากคราวที่แล้วเนี่ย เราติดแงกตรงนี้ไปไหนไม่ได้นะฮะ แต่ผมคิดว่ายังไม่ได้สำรวจซ้ายขวาของทางฝั่งข้างบันไดเลยนะ เพราะงั้นเดี๋ยวขอไปดูสักนิดนึงนะฮะ นี่ดาบพิฆาตทำเมน ย่า ย่านี่นี่นี่เจ็บที่นี่ตาย เดี๋ยวนะ เปิดมาถึง top form เราก็ โอ้โห ไปเลยเหรอคนหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวนะ ใช้ของดีกว่า ของมีเยอะแยะ หางฟินิกซ์อะ แล้วเราก็ยังมีแบบ เฮ้ย อะไรนะ Save the Queen Save the Queen ดาบที่นายพลเรืองนามใช้ได้มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ และคราวที่แล้วดูเหมือนเราจะได้อะไรสักอย่างมา มันเป็นของที่เราใส่ได้หรือเปล่าฮะ อะไรนะจำไม่ได้อ่ะ ไอ ลองดูก่อนแล้วกันนะเผื่อผมจะจำได้ อยู่ไหนวะ ไม่รู้ อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ คุ้นๆอ่ะ หัตถ์พระเจ้าเนี่ย หัตถ์พระเจ้า สนับมือมายาที่มีพลังวิเศษสถิตภายใน นี่ไง หัตถ์พระเจ้า สวมใส่เลยครับ คนนี้เท่านั้นฮะ หัตถ์แห่งพระเจ้า แน่นอนที่สุดฮะ โอ้โห stat เยอะมากนะฮะ เมื่อกี้เราใส่เซเกอร์แฟงใช่ไหมพอเปลี่ยนหัตถ์พระเจ้าแล้วแบบ โอ้ พระเจ้าจริงๆด้วยนะฮะ stat เพิ่มขึ้นเยอะมาก status แต่อันนี้คมสังหารนี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ดาบตัดเหล็ก เอ่อ อันนี้แรงสุดแล้ว โกแลน อัลติมาเวพอน โอเค มันมีดาบอีกอันนึงอ่ะ ใครใส่ได้วะ โอเค ลองไปดูทางขวา อ๋อ โอเค ทางซ้ายขวาของบันไดนี้รู้สึกจะไม่มีเลยนะฮะ พองั้นเนี่ย เราตัดกลับไปที่ทีมฝั่งนู้นดูบ้างนะฮะ เรามาทีมล็อกกันบ้างนะฮะ เราจะไปปราบมังกรไฟกันนะฮะ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า แต่ก็คงต้องแบบใจดีสู้เสือไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมเติม เอ็ม พี ให้ล็อกนิดนึงนะฮะ นี่ไฮเทอร์ปรี๊ดโอเค ใช้ได้ มีอยู่อันเดียวด้วย เนี่ยมี Save the Queen เนี่ย ล็อกใส่ได้ใช่ไหมจ๊ะ บอกผมทีว่าล็อกใส่ได้ นี่ไง Save the Queen โอ้โห แรงซะด้วย แต่ไม่รู้จะใช้ดาบผนึกเวทได้หรือเปล่านะฮะ มา ผมว่าคราวนี้มันต้อง top form แน่แน่นอนฮะ เชื่อผม อันนี้ Enchant Sword นี่แบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ แต่แต่อย่างน้อย อ่า ทีน่าก็ตีแรงกว่าเซริสนะฮะ เพราะงั้น ไม่ต้องเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เพราะงั้นเราไปกันเถอะ ปุ๊บ ต้องเข้าทางนี้ใช่ไหม ปุ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ มันต้องกดกลไกใหม่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดี ต้องเอาอีกทีมมาซะแล้ว มันต้องกดจริงๆฮะ มันต้องไปกดทางนู้นน่ะ มันต้องมีสามทีมด้วยอ่ะ จริงๆนะ เอ้ย คนมังกรสู้ได้ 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 สู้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  กลัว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 ที่ไหน กลัวที่ไหน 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 นี่นี่เห็นไหมชนะ โห ทีมอื่นไม่เคยกลัวฮะ กลัวอยู่ เนี่ย ทีมเดียวเนี่ย อ้าว ทางลัด ทางลัด ทางลัดมาได้แล้ว มาได้แล้ว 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 มันไม่ต้อง ไม่ต้องผ่านตรงนั้นด้วยนะฮะ เฮ้ยเด็ก โอ้โห เควก ใจเย็นนะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอเค เนี่ยมันมาตรงนี้ได้เลยปะ โอ้ ไม่ใช่ว่ะ สมบัติ โอ้ เอ็กโพชั่นอีกขวด ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ไปกันดีกว่า ซันเวิร์นเหรอ ซันเวิร์นนี่สบายมากฮะ อยากบอกว่าหมูตู้ เรียบร้อย นี่ไปไหนเนี่ย เอ้า ทางนี้มันเอาสมบัติทั้งนั้น ยาสัมผัสโลก ไม่ได้อยากได้ถูกเปล่า ไปไม่ได้ เอ้า นึกว่าทางลัดถ้าโถเอ้ย ปฏิโถปฏิถังแกนเบเฮมอสอีกแล้ว นี่เอาปลา เริ่มด้วยปลา ปาปิกา โอ้โห เบามาก เอาตายซะแล้ว เยี่ยมยอด นะฮะ โอ้โห คนมังกรอีกแล้ว การหาทางไปนี่มันยาก ยากมากๆ ถ้ำนี้มัน hard mode อีกแล้วนะฮะ ผมบอกได้เลย ผมบอกได้เลยทุกครั้งเลยฮะ ว่ามัน hard mode มาก โอเค โอเค คนมังกร ปรับใดที่ไม่ใช่ไอตัวผู้หญิงนั่นผมก็จะไม่หนีฮะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเค มากันต่อ มาจะกล่าวบทไป เอิงเอิงเอยเออโห ผมว่าผมควรจะเอาทีมนี้กลับมาแล้วล่ะ ไม่งั้นน่าจะไม่ไม่ไหวนะฮะ โอเค โดนโดนท่าท่าอะไรแปลกๆนะฮะ ไม่ทันดูนะฮะ เจอท่าแปลกๆเข้าไป เพื่อความรวดเร็ว ไข่เอ็นไข่เอ็น คิวทีจ้า ปืด โอ้ย มาเชพีเก้าพัน นี่มันตัวแทงชั้นดีนี่หว่า เต็งเป้ง เยี่ยมยอด นี่แน่ อันนี้ไปไหนวะ ลืม อ๋อ ย้อนไปตรงนู้นได้ ดีมาก ตาย เอาตาย ตายไปหนึ่ง ไม่เป็นไร จะตายอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ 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 เอาดาวกระ เอากังหันไปเถอะ นี่แน่ ดาวกระจาย ดาวกระจายฟูมะ นี่แน่ แปดพัน ด้วยความแค้นทั้งหมดที่มี เออ เฮ้ย มันมีทางลัดนี่หว่า ใช่หรือไม่ อย่างไร กลับจนกลับก็ได้กลับก็ได้ โอ้โห มามามา เริ่มหลงทางแล้วฮะ ลูกระเบิด ลูกระเบิด เดี๋ยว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 ระเบิด โอเค นี่นี่นี่เอารอดพ้นรอดพ้นรอดพ้น แคล้วคลาดแคล้วคลาดรอดพ้นแคล้วคลาด เนี่ย เนี่ยมันต้องมาทางนี้อ่ะ โอเคใช้ได้ โอ้ย หลงทางตั้งนานเออ แล้วเจือกจำไม่ได้เลยนะว่าตัวเองมาทางไหน เอาอีกโพชั่นไป เฮ้ยคุ้มเปล่าวะเออไม่เป็นไรได้ฟรีมา เออนี่อ่ะเป็นไง แล้วมันต้องใครไปเหยียบตรงไหนแล้ววะนั่นน่ะ กูอีกแล้วใช่ไหม ใช่ไหมวะ โอ้ ไม่อ่ะไม่อยากสู้อ่ะทีนี้แม่งยากเกินไปอ่ะ มันเกินไปอ่ะ ต้องไปเหยียบตรงไหนวะ โอ้ยชีวิตแม่งไม่ง่ายฮะ ตรงนั้นมันตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย พี่จะรู้ไหมจ๊ะน้อง พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน ไปไหนวะนั่นน่ะ อ๋อทางนี้ดูแล้ว พี่มาแล้วน้อง เอ้า เอาชิบหายงงเลยเนี่ย เอ้า เอ้า ฮะ มันไปเอาสมบัติตรงกลางอ่ะมันไม่ใช่อ่ะน้อง ชิบหายงงหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวทางทางไปก่อน เอาละหาทางมาได้ทีในสุดก็มาตรงนี้ได้นะฮะต้องมา ทางถ้ำอีกทางหนึ่งนะฮะไอ้ที่มาตรงกลางคราวที่แล้วเนี่ยเนี่ยมัน เปิดทางลับมาเอาของตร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 งฝั่งตรงฝั่งริมฝั่งโขงตรงนี้ฮะตรงตรงไหนวะ เนี่ยตรงตรงตรงนี้ฮะตรงล่างเนี้ยฮะซึ่งผมค่อยมาเอาแล้วกัน ค่อยค่อยมาเอาหลังจากเคลียร์ตรงฝั่งนี้ได้แล้วกันนะฮะไม่งั้นแบบโอ้โหเดินแบบมึนมากฮะ กว่าจะมาถึงนี่แบบตาลายฮะโอเค ซันเวิร์นซันเวิร์นนี่เราสู้ได้ฮะไม่เป็นไรเรา สบายมากนะฮะถ้าไม่ใช่ นี่อ่ามา เริ่มมาทีละนิดนะฮะแล้วก็ไปทางนู้นโอเค แล้วก็โอเคเราได้ทางขวาเรียบร้อยแล้ว โอเค จะได้ไปต่อสักที โอ้กระโจมบ้านเรา โอเค ผมว่าเดี๋ยวต้องเจอมังกรละลุยเบิกทางเลยฮะ มาเลย มังกรจำได้มังกรอยู่ซ้ายมือ มาเลยมังกร อยู่ไหนวะอยู่นี่ นั่นไง หลังจากเดินมานานเราก็ได้เจอมังกรแล้วนะฮะ พร้อมกันเลยฮะทุกคน ผมพร้อมแล้ว ไปกันเลยเย้ อ้าวนึกว่ามังกรอุตส่าห์เตรียมใจให้ตายเถอะ แกนเบเฮมอสนี่หว่า อ่ะ ตายซะ โอเค สุขภาพทุกคนดีมากเพราะงั้นหันหน้าเข้าหา แล้วก็ทำความเคารพ แอบ มาเลย มังกรแดง มังกรแดงสละพลังชีวิตเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง อย่าถูกมันโจมตีล่ะ เป็นการบอกเราในในใช่ไหม ว่า เราควรจะใช้ควิกตั้งแต่แรกเลย <laughs> พลังแห่งควิก ควิกด้วย โอ้โหงานนี้หมูตู้อีกแล้วนะฮะ ควิกอีกคนหนึ่ง นี่พลังแห่งควิกโอเคได้ละได้เวลาเชิงยุทธ ระบำมายา ปิ้ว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 นี่นี่เป็นไงเป็นไงหลังจากเดินหลงทางมานานได้เวลายึด ศูนย์ The fuck อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวนะอย่าไม่ใช่อย่างที่ผมคิดใช่ไหม นะ ผมควรจะใช้แวนิชให้ ให้หมอนี่เลย อย่าบอกนะว่าต้องเอาเวทมาสู้จริงๆอ่ะ ใจเย็นนะปุ๊บ ไปนิดก่อน ควิกอีกคนนึงแล้วเราเพิ่มจุดอ่อนให้เขาได้ไหมฮะ ควิกเมเกอร์ อ่ะ แพ้ลมแล้ว เดี๋ยวนะโจมตีไม่เข้าจริงเหรอ ใช่จริงด้วยนะฮะ โอ้ไฟก้า เขี้ยวแดงโอ้โห โอ้โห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  ต้องทีมเวทมาแล้วจริงๆสินะ ถ้างั้นผมจะไม่ขอ สู้อีมันอีกต่อไปนะฮะเพราะงั้นเนี่ยหนีก่อนได้ไหม เอ้ยหนีไม่ได้ด้วย ถ้าเราใช้เชิงดาบพี่เจ็ดล่ะ นี่คือสิ่งที่เรารอรอเราอยู่มีแค่ความตายใช่ไหมเนี่ย เนี่ยการโจมตีทางกายภาพไม่เข้าเลยนะฮะ เวทงั้นเหรอ โอ้โอ้ปักใต้อาร์ติมายังไงล่ะ อาร์ติมา ปืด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 แน่นอนฮะ ศูนย์ เดี๋ยวนะ กูต้องตีมยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ศูนย์เลยกันเหรอ เราเอสเน่ได้ไหม เราลบลบสถานะนี่มันมีท่าอะไรลบสถานะมั่งวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราใช้เบฟล่ะ เราจะตีมันเข้าหรือเปล่า เบฟ ปืด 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 คงต้องลองนะฮะ เชิงดาบวะ เชิงดาบวะ ใส่เลย เชิงดาบ เชิงดาบที่เจ็ด ตีดูดิ โอ้ เบฟก็ตีไม่เข้าแฮะ อืม สว่านนะ สว่านก็ตีไม่เข้าแฮะ ปืด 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 โอเค ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยสักนิด ถ้าเราปาล่ะ ปาดาวกระจายฟูมะล่ะ ปึ๊บ ไม่โดนด้วย โอ้โห อาติมาได้ โอเค คง คงต้อง คงต้องยอมแพ้ไปก่อนแล้วละมั้งเนี่ย โอ้โห อ๋อ มันต้องรอจนพลังหมด อ้าว The fuck ชนะแบบงงๆ คือมัน คือมันใช้พลังชีวิตแลกกับพลังโจมตีใช่ไหมฮะ พอพลังมันหมด แปลว่ามันก็ตาย แต่ฟัก กูงงมากเลย กูชนะแบบงงๆมากเลย ตานี้ และเป็นการชนะแบบครั้งเดียวชนะด้วยนะ ได้โพคาลิปอะไรก็ไม่รู้ มังกรแดงไตหองไปแล้วนะฮะ อ่า ผนึกตรงนั้นเปิดนะฮะ ผนึกในสุดของถ้ำเปิด โอเค เขตกักกันอัคคี ไปแล้วกักกัน กักกักกัน กักกัน โอเค เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เป็นการชนะแบบงงมากฮะ ด่าฟัก เกิดอะไรขึ้นกับผม คือตอนแรกนึกว่าจะยอมแพ้แล้วนะเนี่ย พอพอพอถอดใจเท่านั้นแหละ อ้าว ชนะเฉย เออดี <laughs> ไม่เสียแรง ไม่เสียแรงที่เราอุตส่าห์ตีรันฟันแทงอยู่ตั้งนานนะฮะ แต่ที่จริงมันอาจจะยากกว่านี้ด้วยแหละ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ควิก มังกรอาจจะโจมตีได้หลายครั้งกว่านี้นะฮะ แต่เป็นเพราะเราใช้ควิกทุกตัวทำให้เหมือนกับ turn ของมังกรโดน skip ไปบ้างนะฮะ เนื่องจากผลของควิกนะฮะ โอ้ไม่มีไม่มีของให้เลยเหรอ โอ้โหมีจริงด้วย โอ้กำลังคิดเลยว่าไม่มีของให้เลย ไม่มี โอ้ได้ไลท์ลิเซอร์นะฮะ ก็คุ้มค่าอยู่ แต่ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่หรือเปล่าอาบาดอน โอ้โอใครใช้อะไรใส่เราเตอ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 โอเค สบาย แล้วเราก็ลงมาด้านล่างเลยแล้วใช่ไหม แต่เราต้องเอาคนมาเหยียบนี่หว่า ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แกนเบเฮมอส โอเค ผมว่าตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมึง ถ้าตาม ถ้าตามหลักที่ผมคิดนะฮะ มันน่าจะต้องเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งได้แล้ว เพราะงั้นเนี่ย เออ มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยว แต่ว่าด้านบนเหมือนจะมีอะไรอีกนิดหน่อยให้เราไปดูนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเราจะลองไปดูก็แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปะดะป้านี่อ้าว มังกรเอบิสหน้าถ้ำเลยนะฮะ โอเค รวดเร็วรวดเร็วอ๋อทางนี้เช่นกัน มีอะไรอยู่เอ่ย โอ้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  Aerodynamic ตัวใหม่นะแอโรกาหรือเปล่าเมื่อกี้ถ้าคุ้นๆโอ้โห รุนแรงดุดันสายลมขาวด้วย โอ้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 สายลมขาวด้วย ดาบพิฆาตทำเมน นี่แน่ว้า เขาว่าเขาว่าเขาว่า ตายมวยวะนาไม้กล โอ้โหไม่แรงเท่าไหร่นี่หนึ่งสองสามสี่ตัวตัวเดียวด้วย มันเลือดเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ตัวโฮลี่ โอ้โห ตัวละครที่อะไรลงตัวจะโดนโฮลี่ใช่ไหม สักอย่างหนึ่ง โอ้โห โอ้โห New Enemy นี่แน่เลื่อยยนต์ หนึ่งสองสามสี่ โอเคตายไปหนึ่ง หนึ่งโอเค โอ้โหความสุขกันทั้งห้าพัน มันจะคุ้มค่าบ่วะเนี่ย แต่ว่าด้านในนี้นี่แบบ โอ้โห หางฟินิกซ์เราจะหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราได้เวลาไปกลับไปด้านนอกอีกรอบนึงแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค ใจเย็นนะจ๊ะหนูๆทั้งหลาย เรารู้ว่าเรา ไม่ได้เทพขนาดนั้นแต่เราก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นใช่ไหม โอเค โอ้พลังมาร์ชเกือบหมดนะนะ นั่นแน่อ้าว ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย ซับซ้อนชิบหาย โอ้ย ถ้าชีวิตมันจะซับซ้อนอย่างนี้นะ โอ้โห ปืนแสงล่ะ ปืนแสงปืนแสง เชิงดาบที่เจ็ด ปืดโอเค เชิงดาบที่เจ็ดดาบพิฆาตตำเม่นนี่นะ อันนี้นะอันนี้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 ตายตายตายเอาตายหมด อย่างน้อยก็ยัง เก่งน้อยกว่าทางนู้น ทางนี้ทางนั้นแล้วนี่มันอะไรเยอะแยะไปหมดวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ลมหายใจเน่าโอ้โอ้ เน่าไปหนึ่งเลยฮะ ยาสารพัดโรคปืดอ่าโอเค นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้โห นี่มันต้องมาจากทางไหนวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้ขึ้นไปด้านบนนี้เหรอ มาจากทางนี้เหรอ อ๋อ อ๋อ โอ้โห บอกได้เลยนะฮะ ว่ามึน อืมหลบได้ สล็อตเฮ้ยวิญญาณ ติดด้วยอ่า Seven Flash อ้าวอ้าวลมหายใจเน่าโดนพวกเดียวกันเองไหมล่ะ อืมไม่เป็นไรด้วยอืมหนึ่งที Seven Flash ปุ้มไม่เป็นไร Meteor ไม่ไม่ได้เห็นมานาน แต่ไม่นึกว่าจะเจอวันนี้ โอ้โอ้ใส่ลมขาวกันดีกว่านี่หนึ่ง วิญญาณนี่โดนไปวิญญาณวิญญาณ เบเฮมอสก่อนแล้วกันผมว่าปัญหามากๆเบเฮมอส อ่าลมหายใจเน่ากันเองไปก่อนแล้วกันนะฮะ สายลมขาวนี่นะ สายลมขาวนี่ขาวจั๊วอืมหนึ่งโอ้โหแรงแรงแรงปืด แทกร้อยโอ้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 ยใจเย็น ไม่ได้หรอกนะวิญญาณหันหลังไปลมหายใจเน่า โอเคนี่แน่เอ้ยเอ้ย ตีเพิ่มได้อย่างไร สากอสดูเหมือนจะตีไม่ได้นะฮะตีแล้วเพิ่มอ้าวตายติดเดท ไม่อ๋อตายนึกว่าไม่ตาย ได้ลมหายใจเน่าด้วย โอ้เยี่ยมยอดนะฮะ โอ้โห ไม่มีทางไปว่ะ เอ่อ ไอ้นี้มันเอ้ามันมีอยู่นี่หว่าไม่ใช่เหรอ เนี่ยเออมีอยู่ ได้โจมตีก่อนอาบันดอนอีกแล้ว เออตายพอดี นี่นี่อ่าข้ามมาแล้ว โอ้โห ซับซ้อนซับซ้อนซ่อนเงื่อน โอเคท่าพิเศษ โอเคอันก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค อ่าฮะ เดิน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 ฝั่งนี้มีสมบัติเห็นเห็นเห็น อย่าซ่อนไซยากนี่อู้เกาะฟอสเพิ่ม ดีงามพระรามกล้วยเย่ ไปกันนะฮะ ตรงนี้โอ้โหตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นโอ้ นอนดินนอนดินมาแล้ว ใช้อะไรดี ใช้อะไรดี โจมตีหรือว่าใช้ลมหายใจเน่าอ่ะเราจำลมหายใจเน่าได้เอออะไรอะไรคืออะไรขึ้นอะไรสั้นๆแมกนิจูดแปดอ๋อ ความสั่นนี่มันอะไรกัน อ๋อนี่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 ลมหายใจเน่านี่ปากลุงเหม็นไหมล่ะหนูลืมแปรงฟันมาสามวันเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ ไม่โดนด้วยอ่ะอ่ะติดติดติด วิญญาณหันหลังไปซะ ใช่ไหมนั่นแหละแมกนิจูดแปดโอ้โอ้ใจเย็นนะ ปื๊บ แรงแน่นอนโอ้นึกว่าแรงเนี่ยมีหนึ่งอันนึงอ่าติดเดทนี่มัน top form ทีมใหม่นี่หว่า แน่นอนแน่นอนอ่าแม่งจุดแปดโอ้โหมาอีกแล้ว ทำอะไรไม่ได้นี่หันหลังไปหันหลังไป เด้เจอวิญญาณวิญญาณนี่วิญญาณวิญญาณนี่หนึ่งทีเอาตาย ว้าว นี่มัน top form ทีมใหม่ โอ้โห สมแล้ว สมแล้วจริงๆสมแล้วจริงๆมาเลยขวานี่มีอะไรโอ้มีผนึกไม่ไป ผนึกมังกรอะไรสักอย่างแน่นอนนะฮะงานนี้ นี่มันคือ เราไปหรือเปล่าใช่ไหม ใช่จริงด้วย โอเคแล้วมันมีสี่ตันอยู่ด้านบน เราต้องเอาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ลุง เราต้องเอาสี่ตันมา มายังไงวะ มายังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ยบาซักบาซัก บาซักไม่เอาตีเก้าพันเลยเป็นไงตายนะฮะ ถ้าเรามาทางนี้ อ๋อเราจะขึ้นมาด้านบนนี้ได้ แล้วเราก็จะต้องเติมพลังก่อนเติมพลังก่อนใจเย็นนะ หาอีเทอร์ สักอันหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยนี่มันไฮ ไฮอีเทอร์ไม่ได้ high potion โอ้สะอ่านถูกแต่มึน โอเคไม่เป็นไรสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดเออนั่นแหละสติเตลิดแล้วแบบ คิดอะไรไม่ออก จะมึนจะมั่ว โอเค ไปไปไป ไม่มีใครหยุดทำ top form ของเราได้ โอ้โอหนอนดินอีกแล้ว มีจุดแปดใจเย็นยังไม่ตายใจใจใจมาโอ้โห สายแทงก็มาครับงานนี้ บอกเลย เอาไปเลยฮะเอ็กโพชั่นเดี๋ยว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  เอาไปเลยเราให้เราให้เราให้เฮ้ยไม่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 ให้ไม่ให้ก็ได้ <laughs> เหลืออันเดียวเกิดเกิดอาการเสียดายเกิดขึ้นนะฮะ โอเคเราเราใจเลยเราทุ่มเวทให้นายเลยเพื่อน อ่าอู้ได้ X Potion อันใหม่ แล้วก็เจอหนอนดินตัวใหม่ด้วย นี่ลูกเต๋าด้วยอืม นี่เต๋า นี่ฟันด้วยโอ้โห นี่มัน top form ใหม่บังเกิดนะฮะ ไปกัน นี่ต้องเอาสีตันลงมาตรงนี้ อ่าลูกตุ้มอยู่ผักไหมผัก อ่าอ่าเกิดอะไรขึ้นด้านล่างนะฮะ โอ้ย โอเคไปขวามือกันต่อนะมีอะไร แกนเพมอสกับโมบอลอ๋อไอพวกนี้นั่นเอง โอ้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 ยใจใจเย็นโอ้ยตายเลย วิญญาณโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นลืมไป ใช้ได้ห้าพันตื้อตาย โอ้โห ไป top form มาจากไหนครับน้องขอสัมภาษณ์หน่อย อย่างนี้โอ้โหลุยทั้งวันก็ยังได้ แต่ผมชักเป็นห่วงอีกทีมหนึ่งแล้วที่จะเดินมาหลังจากนี้เนี่ยไอทีมของอีตาล็อกเนี่ย อ่าประตูประตูอาบาดอนเหรอ โอ้โดนสลิปไปเลยนะฮะหนึ่ง อ้ออ้ออ้อโอเค เป็นไงเพื่อน ความ top form นี่มันอะไรกัน รู้จักเปล่าเฮ้อ เออ โอเค มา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  ท่าพิเศษ เฮ้ย มันมีแค่อันก้านี่เนอะ โอ้โอ้ปืด โอเค เต็ม ปืด โอเค เต็ม ปืด โอเค เต็ม โอเค โอเค ภายหลังประตูนี้จะมีอะไร ซ่อนอยู่ เรามา <laughs> ไว้ติดตามติดตามชมกันคราวหน้าแล้วกันนะฮะ โอ้โห จากคราวนี้นี่ทำให้ผมรู้ว่านอกจากศัตรูจะยากแล้วเนี่ย เขาวงกตมันยังซับซ้อนใช้ได้นะฮะ ซึ่งผมเป็นคนความจำไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วนะฮะ เพราะงั้นเนี่ย มันก็เลยยากสำหรับผมยังไงล่ะฮะ <laughs> เกือบจะร้องไห้แล้วไหมล่ะ โอเคนะฮะ งั้นผมก็ขอหยุดความสนุกของท่านผู้ชมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ งั้นไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะฮะ See you again หน้า next time นะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย เอ้ย อย่าลืม อย่าลืม subscribe นะฮะ ขายตรงเลยทีเดียวในนาทีนี้เดี๋ยวก็ลืมพูดอีก <laughs> โอเคนะฮะ บ๊ายบาย เย้